สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแมตช์ประวัติศาสตร์ในรอบสี่ปีของทีมชาติไทย ก็จะเริ่มขึ้นนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีน ที่สนามเซินหยางนะครับมณฑลเลียวหนิง การแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเป็นการ แข่งขัน คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเพื่อจะไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาปี สองพันยี่สิบหก เป็นนัดชี้ชะตาครับ นัดนี้ใครแพ้นะครับตกรอบมีโอกาสตกรอบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมชาติจีนเองเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือนะฮะที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ แต่นะครับในข่าวสาร ทางสื่อล่าสุดนะครับ ก็ได้อาออกมาตีข่าวนะครับทางด้านจีนเนี่ย บอกว่าตอนนี้ทีมชาติจีนเนี่ย กำลังเดินทางไปบนเส้นทางที่ในความไม่พร้อมนะครับ เพื่อที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ภายในสนามเส้นหยางซึ่งเป็นสนามมงคลของเขาเนี่ยในเย็นนี้นะฮะ ด้วยความได้เปรียบทุกอย่างทางด้านความเป็นเจ้าภาพ ทางด้านเสียงเชียร์แฟนบอลกว่า หกหมื่น คน นะครับที่จะกดดันเราในเย็นวันนี้นะครับ ก็ทางโค้ชบันโกอีวานโควิดเนี่ยก็ยอมรับว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีการเล่นที่น่าจะมีเทคนิคดี มีการเล่นที่เป็นระบบทีมที่ดีแต่ว่านะครับ โค้ชบันโกอีวานโควิด ก็ขอแสดงความรับผิดชอบ ต่อผลแพ้ชนะในเย็นนี้นะครับด้วยตัวเขาเองเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกนักเตะเข้ามาผสมผสานนะครับรวมกันครั้งนี้นะฮะมีนักเตะตัวใหม่ตั้งเก้าตัว ที่เข้ามารวมทีมกัน เรามีนักเตะโอนสัญชาติอีกสี่ตัวครับ ที่อาจจะสลับสับเปลี่ยนหรือลงพร้อมกันก็ไม่แน่ใจ นะครับ ก็เป็นทีมที่รวมทีมกันได้ประมาณแค่สิบวันเองนะครับอย่างที่นักข่าวหรือว่าสื่อมวลชนของจีนได้บอกว่า ออยู่ด้วยความฉุกละหุกและความไม่พร้อมนี่แหละครับ สิ่งเหล่านี้โค้ชบันโกอีวานโควิดได้ประกาศชัดเจนครับ ว่าทีมชาติจีนของเขาเนี่ย นะครับ we will play with more aggressive offensive approach นะครับ ก็หมายความว่า เราจะเล่นด้วยแนวทางที่ดุดันก้าวร้าวนะครับ แล้วก็ คือถ้าแปลก็แปลว่ามันน่ารังเกียจแล้วครับ เขาพูดออกมาเลยครับในการแข่งขันกับเราในเย็นนี้เนี่ย ก็คือเขาเป็นยักษ์นะครับเขาจะบดขยี้เราทำทุกวิถีทางชนได้ชนกระแทกได้กระแทกครับ ก็เป็นการพูดที่ค่อนข้างที่จะเป็นคำที่ ดูแนวทางแล้วนะครับน่าจะเป็นการขู่ขวัญนะครับ ขู่ทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันกันในเย็นนี้ คือความพร้อมเนี่ยเขายอมรับครับความพร้อมในด้านทีมเขาสู้เราไม่ได้หรอกเขาเพิ่งรวมทีมกันนะครับใครๆก็รู้ แต่สิ่งที่เขาจะทำกับเราได้อย่างนี้ก็คือหมายความว่า กระแทกได้กระแทกบทได้บท วี เอ อาร์ ก็ไม่มีครับ ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างท่ามกลางแฟนบอลเขา หกหมื่น คน ดังนั้นกำลังใจของเราเนี่ยนะครับจากแฟนบอลไทยเนี่ยช่วยกันส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในเย็นนี้ด้วย เพราะว่าเย็นนี้จะเป็นเกมหนักครับที่เราจะเจอ จะเป็นรับลวงพรางหรือไม่นะครับ จีนลงมาจะมาตั้งรับหรือไม่ผมคิดว่าไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าโค้ชอย่าง บันโกอีวานโควิดเนี่ยเขาเป็นอ่าโค้ชในสไตล์ อ่าพูดอะไรทำอะไรเขาก็ทำแบบที่เขาพูดนั่นแหละครับ โค้ชโครเอเชียคนนี้เนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้ว คงไม่มาพูดเพื่อรับลวงพรางหรอก เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขายอมรับนะครับ ว่านักเตะของเขาเนี่ย นะครับเป็นการรวมทีมใหม่จริงๆแล้วก็ทุกคนทราบดีครับในประเทศจีน เพียงแต่ว่าข่าวสารออกมาเนี่ยก็เพื่อจะข่มขวัญไทยตลอดเวลา ออกข่าวมาว่าได้เปรียบทุกอย่าง ทั้งที่แท้จริงล่ะคลิปที่แล้วผมก็พูดไปแล้วครับว่าเขาต่างหากครับที่เสียเปรียบเรา ทุกด้านเลยนะครับยกเว้นการเป็นเจ้าภาพ และครั้งนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับในการแข่งขันเย็นนี้เนี่ย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นักเตะไทยจะต้องสู้สุดใจนะครับ การรีแลกซ์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีครับการมีสมาธิแต่ความมุ่งมั่นนะฮะแรงกระตุ้นต่างๆเนี่ย นะครับนักเตะไทยจะต้องเกินร้อยครับเย็นนี้ที่จะเอาชนะทีมชาติจีนถึงแม้ว่าทีมเขาจะมารวมตัวหลังเราแล้วก็แท็กติกการเล่นอาจจะหลวมกว่าเรานะในการรวมตัวนี่พูดตามตามเนื้อผ้ากันเลยเพราะว่าเรารวมตัวทีมกันมาครึ่งปีแล้วเขาเพิ่งมารวมตัวกันได้ไม่กี่วันเนี่ย นะครับ คือจับมาเอามาคลุกใส่ตะกร้าด้วยกันเนี่ยเพื่อจะแข่งกับเราเนี่ย นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนักเตะที่มาเอาใส่ตะกร้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่านักเตะระดับโลกที่ไหนครับ ก็นักเตะในไชนีสซูเปอร์ลีกทั้งสิ้น มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับนักเตะต่างชาติหรือว่า นักเตะจากยุโรปอเมริกาใต้ที่แข่งอยู่ใน ไทยลีกของเราหรอครับ ซึ่งนักเตะเราก็คุ้นชินอยู่แล้วครับทีมชาติเราคุ้นชินอยู่แล้วในการแข่งขันในไทยลีกเจลีกนะครับแล้วก็ลีกต่างประเทศเนี่ย เราคุ้นเคยกับนักเตะเหล่านี้อยู่แล้วมาตรฐานเกรดก็ประมาณเดียวกันครับกับนักเตะบราซิลนักเตะยุโรปที่เตะอยู่ในไทยลีกของเรา ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก เราคุ้นชินอยู่แล้วครับกับนักเตะต่างชาติเหล่านี้ และการรวมทีมครั้งนี้ของจีนเนี่ย ดูท่าทีเขาอาจจะอาศัยรูปร่างเขาที่ได้เปรียบเราเล็กน้อยนะ และความกระหายชัยชนะ และการเล่นที่ไร้รูปแบบนะ การอาจจะวางเทคนิคแต่ว่านักเตะจีนเนี่ยนะครับ ท่าทางการเล่นเนี่ยเขามาทุกทุกรูปแบบแล้วครับในการเล่นเนี่ย บทได้บทกระแทกได้กระแทกครับตัวนี้เราต้องระวังอาการบาดเจ็บของทีมชาติเราด้วย แต่ว่านะครับนักเตะเราก็แพ้ชั้นเต็มครับ งานนี้นะครับ อิชิ คิดว่านะอิชิน่าจะใช้วิธีการเอาชนะ หรือต่อสู้กับทีมชาติจีนด้วยแท็กติก ด้วยเทคนิคการเล่นนะครับชั้นเชิงฟุตบอลที่เราเป็นชั้นเชิงฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐาน ในระดับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามาตรฐานบอลเราเนี่ย โดยผู้เล่นนะครับน่าจะเหนือกว่าจีนไม่ใช่หน้าแล้วครับเหนือกว่าแน่นอน เพียงแต่ว่าตัวเขาอะทีมชาติจีนเนี่ย เขามาทุกรูปแบบนะครับเหมือนมวยซันต้านั่นแหละ ถ้าเราเป็นมวยเราก็มวยไทยฮะยืนทรงดี มีมาตรฐานในการอ่า เล่นนะครับดังนั้นเนี่ย รูปเกมก็จะมาในแนว อ่าทีมชาติจีนจะบุกถล่มเรานะฮะ แล้วเขาจะพยายามทำประตูเราก่อนให้ได้แน่นอนครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้หวั่นเกรงเรื่องแบบนี้หรอกสำหรับเกมรูปเกมในเย็นนี้ นะครับท่านคงจำได้ที่ซาอุดิอาระเบียทุ่มสรรพกำลังทุกคนนะฮะทุกตัวเลยลงมาบดขยี้เราตอนเอเชียนคัพ ยิงเราอย่างไรก็ยิงไม่ได้ นะครับ แล้วทีมระดับโลกอย่างเกาหลีใต้เองเนี่ย เขาก็พยายามบดเราอย่างบดขยี้เราฮะในรังเขาอะ เขาบดเรายังไงเขาก็ยิงเพื่อที่จะนำเราไม่ได้นัดที่เราไปเสมอ แล้วนัดที่เขามาชนะเรากว่าเขาจะได้ลูกแรกเขาเหิดขึ้นคอครับ ฝีเท้าต้องระดับโลกจริงๆนะครับต้องระดับท็อปเอเชียจริงที่สามารถบดไทยให้ยุบได้ในยุคนี้ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราเรามีปัญหาเกี่ยวกับมิดฟิลด์แดนรุกแล้วก็การบุกทำประตู ซึ่งเราตั้งรับแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะโต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ครั้งนี้ นะครับ ดูแววตาของเจชนาธิปให้ดีครับ พี่เจเราไม่ได้ทำเล่นนะครับไปรอบนี้นะครับ พี่มุ้ยเองก็ไม่ได้ทำเล่นครับ พี่มุ้ยปีนี้อายุสามสิบหกปีในวันพรุ่งนี้นะครับ ขออภัยนะฮะในวันนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่มุ้ยฮะธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทย เรามารอดูว่า ธีรศิลป์เนี่ยจะยิงประตูฉลองวันเกิดหรือไม่ในวันนี้นะครับ อายุสามสิบหกปีเนี่ยคือคือรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วครับ ในการลุ้น ในการเตะเพื่อชาติไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์เอเชียหรือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเนี่ย ครั้งนี้มุ้ยเต็มร้อยอยู่แล้วครับ นักเตะทุกคนมี passion ดี มีความตั้งใจสูง โค้ชอิชิท่าทางมุ่งมั่นกว่าทุกครั้ง และครั้งนี้ครับเราอาจจะได้เห็นทีมชาติไทยทำอะไรบางอย่างนะ นะครับที่เรารอคอยมานาน ในเกมบุก ในเกม transition โต้กลับ สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเย็นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะรอดูให้กำลังใจ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ กรรมการเนี่ย เป็นกรรมการชาวอุซเบกิสถาน หลายท่านเป็นห่วงเรื่องกรรมการ แน่นอนครับ ถ้าจีนประกาศมาแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเขา จะเล่นอย่างดุดันเล่นอย่างหิวกระหาย นะครับเล่นอย่างคือเขาไม่ รังเกียจเขาว่าน่ารังเกียจแหละเขาบอกว่าเขาจะเล่นแบบน่ารังเกียจเลยกับเราอะ เพื่อจะเอาชนะเราให้ได้ ดังนั้นเนี่ย กรรมการและ วี เอ อาร์ จึงจะเป็นอย่างมาก เรื่อง วี เอ อาร์ ไม่ต้องพูดถึงครับ พูดถึงไม่ได้เพราะมันไม่มีครับ เย็นนี้เราจะแข่งในขณะที่มันไม่มี วี เอ อาร์ ส่วนกรรมการตัดสินเนี่ยเราไม่อาจจะทราบได้นะครับ ไม่มีใครเดาได้หรอกครับ เหมือนตัวผู้เล่นน่ะ เย็นนี้นะครับ เราอาจจะเห็นเจชนาทิพย์ลงเป็นตัวสำรองก็ได้ครับ ใครจะรู้ เราอาจจะเห็นพี่มุ้ยลงมาแทนเจชนาทิพย์ก็ได้ นะครับ เราอาจจะเห็นเจริญศักดิ์ลงมาก็ได้ครับ อ่าครับแล้วในขณะที่สุพนัทเป็นตัว super sub อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าแผนการเล่นต่างๆเนี่ย อยู่ในกระเป๋าของอิชิครับ เขาปิดเป็นความลับสุดยอดแม้กระทั่งเบอร์เสื้อก็ยังไม่ให้รู้เลย ว่านักเตะคนไหนจะใส่เบอร์เสื้ออะไร นี่คือความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังครับของเฮดโค้ชทีมชาติไทยและนักเตะไทยทุกคน เพราะฉะนั้นเกมในเย็นนี้เนี่ย จึงเป็นเกมนะครับเพื่อจะพิสูจน์อะไรบางอย่างในแนวทางของอิชิ ซึ่งเขาได้รวมทีมซ้อมกันมากว่าครึ่งปีแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ครึ่งปีแล้วนะครับในการรวมทีมเนี่ย เราจะดูว่าเส้นทางที่เดินมาเนี่ย ประสิทธิภาพประสิทธิผลในแนวทาง Japan Way ของโค้ชอิชิเนี่ย จะออกมาอย่างไร แต่ที่ผ่านมาก็น่าพอใจแล้วครับ ถ้าเรามองดูกันดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ranking ทีมชาติไทย การพบกับทีมระดับเอเชียมาตลอด ผลงานที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่ายอดเยี่ยมครับ ยากนะครับที่จะทำผลงานแบบนี้ได้ทำให้เราขึ้นมาถึง สิบสอง อันดับ ถึงแม้เราจะชนะน้อย แต่เราก็แพ้น้อยครับ แพ้ไม่เยอะ รักษามาตรฐานเกาะอยู่ในกลุ่มที่สามารถมีอนาคต ไม่หล่นลงไปแบบใจหาย และไม่หล่นลงไปแบบหมดอนาคต ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ใช่เวนั้นแน่นอนครับ ตอนนี้เราพยายามที่จะพยายามก้าวเดินไปอย่างระมัดระวัง แต่วันนี้เป็นนัดชี้ชะตาครับ นัดชี้ชะตานัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่อิชิประกาศ ว่าจะเอาสามแต้มในทีมชาติจีนให้ได้ และนักเตะไทยทุกคนนะ พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่ามาครั้งนี้เพื่อเก็บชัยชนะ โดยเฉพาะเจชนาทิพย์ครับ ครั้งนี้พี่เจของเราเนี่ย ไม่ค่อยยิ้มหรอกครับ เอาจริงเอาจัง อ่า เก็บเก็บรอยแค้นนี่มาครึ่งปีฮะ เจชนาทิพย์เนี่ยเขามีความประสงค์ในการแข่งแมตช์นี้อย่างมากเลยกับจีน เขาอยากจะล้างตาครับ และครั้งนี้ก็ขอให้พี่เจประสบความสำเร็จ นะครับ เอา passion ดุดันตรงนี้แหละครับ บรรจุให้กับเพื่อนๆในทีมน้องๆในทีม นะครับ แล้วก็ตั้งสติตั้งสมาธิให้ดี สร้างผลงานให้คนไทยคนได้มีความสุขสำหรับเย็นนี้นะครับ เราติดตามชมนะครับ เย็นนี้แข่งกันเวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี แล้วก็เพจช้างศึกนะครับ เฟซบุ๊ก ช้างศึกฟุตบอลไทย ชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ สำหรับเย็นนี้เนี่ยจะคิกออฟกันเวลา สิบเก้านาฬิกาเริ่มปล่อยสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดจุดสามศูนย์ คือ หกโมงครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายทอดสดแล้ว ก็เป็นการถ่ายทอดสดที่ค่อนข้างจะ เร็วนะครับกว่าทุกครั้งในการแข่งขัน ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ สำหรับแฟนบอลไทยเข้าไปชมครั้งนี้เนี่ยไม่ถึงพันคนหรอกครับ มีจำนวนน้อย นะครับ แต่คิดว่านะแฟนบอลไทยที่บ้านเราคงจะติดตามกันเยอะ หลายล้านคนครับ แต่บรรยากาศนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ยังมีแฟนบอลไทยหลายท่านยังมีความกังวลใจ นะครับกังวลใจผมเองก็พยายามพูดในคลิปต่างๆที่ผ่านมาให้ท่านมองเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดแล้ว หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังช่องผมและเข้าใจแล้วเนี่ยจะคลายความกังวลใจนะครับและจะรู้นะครับถึง ความมั่นใจ ในเส้นทางข้างหน้าต่อไปไม่ว่าจะแพ้จะชนะ เราจะให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เย็นนี้เนี่ยสนุกแน่ครับ และผมคิดว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชัยเหนือทีมชาติจีนได้